ในป่าลึกอันเงียบสงบ มีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า โมจิ วันหนึ่งขณะที่โมจิกระโดดเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาก็พบเมล็ดพันธุ์เล็กๆ เมล็ดหนึ่งตกอยู่ตรงโคนไม้ เมล็ดดูธรรมดา แต่ก็เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ โมจิยิ้มและคิดกับตัวเองว่า ถ้าฉันปลูกมัน มันจะโตเป็นต้นไม้ใหญ่ไหมนะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โมจิก็เริ่มดูแลเมล็ดน้อยๆ อย่างทะนุถนอม เขารดน้ำ บังแดด และคุยกับมันทุกวัน อรุณสวัสดิ์นะ เมล็ดน้อยวันนี้อากาศดีจัง โตไวๆนะ ฉันจะรอดูนายเติบโตเลยล่ะ เสียงของโมจิอ่อนโยนและจริงใจ จนกระรอกน้อยที่วิ่งผ่านมาก็เอ่ยขึ้นว่า ฉันช่วยรดน้ำด้วยคนได้นะ ไม่นานนักแมลงปอก็มาโบยบิน นกน้อยก็มาร้องเพลงให้ฟังทุกเช้า เมล็ดเล็กๆที่เงียบเหงาในวันนั้น เริ่มได้รับแสงน้ำและหัวใจจากเพื่อนๆมากมาย บางครั้งสิ่งเล็กๆก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่งดงามที่สุด